คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ได้จัดหลักสูตรกฎหมายปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองนะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองนะครับ หลักสูตรนี้มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ หน่วยงานของรัฐ เอกชนรวมถึงบุคลากรที่สนใจนะครับ ในการใช้กฎหมายปกครองให้ถูกต้องนะครับ สุดท้ายก็เพื่อประโยชน์แก่กับประชาชนผู้มารับบริการจากเจ้าที่ของรัฐและหน่วยงานของรัฐนะครับ นอกจากนี้เนี่ยหลักสูตรนี้ยังใช้เป็นคุณสมบัติหนึ่งในการสอบตุลาการศาลปกครองด้วย เนื้อหาหลักสูตรเนี่ยเราก็ยึดมาตรฐานตามหลักสูตรที่ศาลปกครองได้จัดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหลักการพื้นฐานของกฎหมายปกครองนะครับ กฎหมายจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง กฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร รวมถึงคดีปกครองประเภทต่างๆนะครับ ที่น่าสนใจแล้วก็จะมีการฝึกปฏิบัตินะครับ ฝึกปฏิบัติ ในช่วงท้ายของหลักสูตรนะครับ เพื่อเรียนรู้กระบวนการต่างๆที่มีในกระบวนพิจารณาของศาลปกครองครับ บุคคลกลุ่มนี้หลังจากที่ผ่านการอบรมหลักสูตรกฎหมายปกครองแล้วนะครับ สามารถนำหลักการของกฎหมายปกครองนะครับ เพื่อไปพัฒนาในสาขาวิชาชีพนะครับ ในหน้าที่การงานในองค์กรที่ตัวเองสังกัดอยู่นะครับ ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์นะครับ จากการปฏิบัติหน้าที่ในการใช้กฎหมายปกครองด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมตามหลักการพื้นฐานของกฎหมายปกครองครับ
สุวิทย์บุญการนะครับเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล เพียงคำปลัดนักบริหารระดับสูงนะครับที่อบต.เพียงคำนะครับก็ วันนี้ได้มารับใบประกาศนะครับจบการฝึกอบรมของกสปสองมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับก็ดีใจอยู่สามส่วนนะครับส่วนแรกนะครับเราได้รู้จักเพื่อนนะครับกัลยาณมิตรหลายๆหลากหลายอาชีพที่สนใจด้านกฎหมายปกครองเหมือนกันกรณีที่สองได้ทักษะความรู้ความสามารถด้านกฎหมายมหาชนนะครับกรณีที่สามนะครับเราได้คะแนนสูงสุดนะครับเนื่องจากเราได้มุ่งมุ่งมั่นมุ่งมานะนะครับอดทนเสียสละนะครับ ต้องวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ได้หยุดนะครับค่ำคืนก็ต้องอ่านหนังสือติดตามคำพิพากษา ก็ใช้ความมุ่งมั่นพอสมควรจนเราประสบสำเร็จในวันนี้นะครับ ก็ดีใจพร้อมกับเพื่อนๆด้วย และก็จะนำความรู้เนี่ยไปใช้กับการสอบตุลาการ แล้วก็ในหน้าที่การงานต่อไปครับ ยินดีด้วยอย่างทุกท่านด้วย ก็ต้องขอบคุณนะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีคณะนิติศาสตร์ แล้วก็ครูบาอาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องจากเราจะไปกสปที่กรุงเทพก็ทั้งเดินทางทั้งเหนื่อยทั้งค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนมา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 อุบลเนี่ยทุกอย่างเอกสารวิชาการวิทยากรทุกอย่างเหมือนกันหมดมาตรฐาน แล้วก็สิ่งสำคัญมาตรฐานไม่ได้ด้อยไปกว่าที่ส่วนกลางฝึกอบรม ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสำหรับโอกาสครั้งนี้อย่างสูงมากๆด้วยนะครับผม
สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็ได้เข้าอบรมในรุ่นที่สองนะครับก็ได้รับความรู้จากท่านวิทยากรนะครับแล้วก็ท่านตุลาการที่มาบรรยายนะครับเป็นการเพิ่มพูนความรู้นะครับและก็จะนำความรู้ที่ได้นะครับไปใช้ในการปฏิบัติงานในหน่วยงานนะครับแล้วก็ นำความรู้ที่ได้นะครับไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเองที่ที่มีความเดือดร้อนนะครับหรือว่า มาขอรับคำปรึกษานะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้การดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐเองและก็ประโยชน์ของประชาชนเองเกิดขึ้นแล้วก็ มีความ ในการใช้กฎหมายให้เป็นไปอย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับผลการทดสอบนะครับก็ผมได้ลำดับที่สองของรุ่นนะครับคะแนนก็เป็นอันดับที่สองนะครับก็ถือว่า อยู่ในลำดับต้นๆของของผู้เข้ารับการอบรมครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะมาศึกษาในอบรมในหลักสูตรนี้นะครับ รุ่นในรุ่นที่สามของคณะนิติศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับก็เร็วๆนี้นะครับประมาณเดือนมีนาคมก็จะเปิดรับสมัครนะครับก็หวังว่าผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็จะมุ่งมั่นเป็นนักกฎหมายปกครองนะครับก็สามารถมาอบรมได้นะครับในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยครับ